เอาแล้ววายเต็มหน้าอย่างนี้ สี่พันแปดร้อยหกสิบ นะผม โอ้โห วันก้อนโต super mega นะเพื่อนนะ ห้าพันสองร้อยสี่สิบหก บาท อ่าสวัสดีครับผมพบกับผม super Maxx อีกเช่นเคยนะเพื่อนนะเกมเกมนี้นะผมงานเลี้ยงของราชินีนะเพื่อนนะอ่าวันนี้เรามาชิมอาหารกันบ้างนะเพื่อนนะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะผมอ่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีคุณได้รับคำแนะนำนะเพื่อนนะไป bet ต่ำสุดที่สี่บาทนะผมซึ่งค่อนข้างแพงเหมือนกันนะเพื่อนนะ bet ต่ำสุดสี่บาทค่อนข้างแพงเหมือนกันนะผมกับทุนที่โอ้โหสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนนะมาลองดูกันนะผมกับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนนะบ่ายสองนะเพื่อนอ่าบ่ายสองสิบห้านะผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะผมล้างเกลือกันไปก่อนสักสิบหมุนนะเพื่อนนะเกมนี้นะผมใช้ scatter สี่ตัวนะผมซึ่งค่อนข้างใช้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนอ่า โอ้โหรางวัล mega เข้าเลยนะผมหนึ่งหกสองนะเพื่อนนะโอ้โหมัวแต่แพมนะเพื่อนมัวแต่แพมนะผมเอาละค่า scatter แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอาแล้วเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยเข้าเป็นที่เรียบร้อยเอ้าเข้าห้าตัวเลยว่ะเข้าห้าตัวเลยนะครับผมอ่ามันเราทุนที่สามร้อยบาทเองนะเพื่อนนะทุนหลักร้อยนะเพื่อนไปลองดูกันนะเพื่อนไปลองดูกันนะผมว่าเราจะหมดหรือเปล่านะเพื่อนนะเออ คำว่าหมดสะกดง่ายนะผมอ่า โอ้โหแต่เข้ามาไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเพื่อนนะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผม โอ้โห ยี่สิบบาทก็ยังดีนะผมเอาคูณสี่เข้าไปแล้วนะเพื่อนนะคูณสี่เข้าไปแล้วนะผมยี่สิบเก้าบาทนะผมอ่า เหลือเหลืออีกแปดหมุนนะเพื่อนนะเหลืออีกแปดหมุนนะผมเอาแล้วคูณห้าเข้าไปแล้วนะผมสิบหกบาทนะเพื่อนนะสิบหกบาทนะผมอ่า ตอนนี้เราบวกกันมาสี่สิบห้าบาทแล้วนะเพื่อนนะโอ้โห โอ้โหสามร้อยหกสิบว่ะที่คูณเจ็ดนะผมรางวัลก้อนโตเข้าเลยนะผมสามร้อยหกสิบบาทนะผมอ่า ดีดีเหมือนกันนะผมอย่างไรก็ตามนะเพื่อนนะเราได้หมุนฟรีนะผมอ่า โอ้โหสามสิบสามบาทแต่มัน bet ต่ำสุดค่อนข้างแพงเหมือนกันนะผมแต่ bet ต่ำสุดสี่บาทเลยนะเพื่อนนะอ่า โอ้โหคูณแปดนะผมไอ้ข้าวหมกไก่นะผมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะเพื่อนนะโอ้โหแล้ววายเต็มหน้าอย่างนี้นะผม วายเต็มหน้าอย่างนี้ราคา scatter แค่ตัวเดียวนะผมขา scatter แค่ตัวเดียวเท่านั้นไม่เข้านะผมอ่าไม่เข้ารางวัลก้อนโตนะเพื่อนนะสองสามเจ็ดนะผมอ่า ไปไหลไปเรื่อยๆเลยนะผมไหลไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะ เกลือนะ แต่อย่างไรก็ตามนะเพื่อนนะเงินรางวัลรวมเราตอนนี้หกร้อยแปดสิบบาทแล้วนะเพื่อนนะอ่า ดูเงินรางวัลรวมกันเลยนะเพื่อนนะ น่าจะหกหกร้อยกว่าบาทนะเพื่อนนะอ่าหกร้อยแปดสิบบาทนะครับผมอ่าไป แล้วเหลืออีกห้าหมุนนะครับผมอ่าทั้งหมด ทั้งหมดสามสิบสิบหมุนนี้ผมก็จะไป bet สี่สิบบาทนะเพื่อนนะอ่าทุนเราน้อยครับผมค่อยๆขยับ bet ไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วไว้เต็มหน้าอย่างนี้หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกนะเพื่อนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าเลยนะเพื่อนนะรางวัล super mega นะผมอ่าไป เออ อ่าเป็นสี่สิบบาทนะผมสามสิบหมุนนะเพื่อนๆนะเปิดโบเลยนะผมอ่าวัดไปเลยนะเพื่อนยังไงเรากำไรแล้วนะเพื่อนตอนนี้นะผมอ่าไปไหลไปโอ้โหแล้วว่าเรารู้เอาละวายเต็มหน้าอย่างนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะผมอ่ารางวัลก้อนโตหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะเพื่อนนะโอ้โหค่อนข้างดีค่อนข้างดีเหมือนกันนะผมอย่าลืมนะเพื่อนเราทุนมาแค่สามร้อยเองนะผมโอ้โหสามสิบหกสามร้อยแปดสิบหกเอาละวายเต็มหน้าอย่างนี้สี่พันแปดหกสิบนะผมโอ้โห วันก้อนโต super mega นะเพื่อนนะห้าพันสองสี่สิบหกบาทนะผมโอ้โหค่อนข้างดีค่อนข้างดีเหมือนกันนะเพื่อนนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทั้งหมดสามสิบสามสิบหมุนนี้ผมก็พอเลยนะเพื่อนนะอ่าโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะผม อือ อ้าวแล้ววายเต็มหน้าอย่างงี้นะผมสองร้อยห้าสิบหกบาท แปดร้อยเก้าสิบสองบาทนะเพื่อนนะรางวัลก้อนโตนะผมโอ้โห อ้าวแล้ว scatter เข้าอย่างงี้นะผม scatter เข้าอย่างงี้นะเพื่อนนะ อ่าให้หมุนฟรีกันก่อนนะเพื่อนนะ เออ ตอนนี้เราเข้ามาหมุนฟรีนะเพื่อนนะ หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วนะผมเงินรางวัลรวมเรานะเพื่อนนะไปไหลไปไหลไปไหลไปโอ้โหเก้าสิบหกบาท คูณสองนะผม มันจะสะสมตัวคูณให้เรานะผมอ่าเกมเกมนี้นะผมในการเข้า scatter นะเพื่อนนะ โอ้โหคูณสาม เข้ามารอบนี้ค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะเพื่อนนะอ่าค่อนข้างจ่ายน้อยนะผม ไม่ใช่เกลือนะเพื่อนนะก็พอได้อยู่นะผมแต่ก็ค่อนข้างจ่ายน้อยนะเพื่อนนะ โอ้โหคูณห้าเข้าไปแล้วนะเพื่อนนะคูณห้าเข้าไปแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าโอ้โหคูณห้าที่ร้อยหกสิบบาทนะผมเอาแล้วคูณหกเข้าไปแล้วเด้คูณหกที่สี่สิบบาทสองร้อยสี่สิบคูณเจ็ดเข้าไปแล้วนะผมคูณเจ็ดที่แปดบาทห้าร้อยหกสิบห้าสิบหกบาทนะเพื่อนโอ้โห พูดติดขัดเลยครับผมอ่า โอ้โหค่อนข้างดีเหมือนกันนะเพื่อนนะอย่างไรก็ตามเราได้หมุนฟรีนะผม หมุนครั้งสุดท้ายนะผมก็ดูกันรางวัลรวมกันเลยครับหนึ่งพันห้าสิบหกบาทนะผมอ่า โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับเกมเกมนี้นะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่าถ้ามีอะไร เกมใหม่ๆหรือ trick อะไรดีๆผมก็จะมาบอกเพื่อนๆกันนะอ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม